วันนี้ <coughs> จะ <coughs> พูดใน เรื่องต่อจากเมื่อวานนี้เรื่อง ขอวัดปฏิบัติในชีวิตประจำวัน <coughs> ใน ด้านของศีล โดยเฉพาะเรื่องการ สื่อสาร การสื่อสาร ก็เป็น เรื่องที่ เห็นได้ชัดว่า perfect ไม่ได้ที่เรา แปลคำว่าทุกขะ ทุกขะ ว่า ขาดภาวะที่สมบูรณ์คือโลกนี้มัน imperfect ยังไงมันไม่ perfect และการสื่อสาร ที่ perfect ไม่มีแน่นอน แต่ละครั้ง ที่ เราพูด โดยเฉพาะเวลาเราพูดในเรื่องสำคัญสำคัญนะ ในสิ่งที่ เราต้องการจะสื่อสารคนฟังนี่จะไม่ได้รับ 100% มันบางสิ่งบางอย่างที่จะพยายามสื่อเขาไม่รับ และในขณะเดียวกันบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ตั้งใจจะสื่อ เขาก็รับ นั้นก็จะมีความเพียรอยู่อย่างนี้อยู่เสมอ บางสิ่งบางอย่างเขาแปลความหมาย ของสิ่งที่เราพูดคิดเอาเอง แล้วก็ได้ความเข้าใจบางอย่างที่ เราไม่ตั้งใจ จะ ให้เกิดขึ้น และเดียวกัน บางสิ่งบางอย่างเราต้องการจะสื่อ มันก็ไม่ประสบความสำเร็จ นั้นเราก็รู้เท่าทันแล้วเมื่อรู้เท่าทันแล้ว เราก็พยายาม ลด ปัญหา ที่ มักจะเกิดขึ้นเท่าที่จะลดได้ แค่เตือนสติ ตัวเอง อย่างนี้ก็ เรียกว่าไม่ประมาท ป้องกัน อันตราย ได้ดี ที่มายกตัวอย่างง่ายๆซึ่งไม่ใช่เรื่องลึกซึ้งอะไร แต่ก่อนอยู่ที่วัดป่านานาชาติ ที่ก็ ชาวบ้าน มาช่วยงานในวัดหรือบางทีหลังๆต้องจ้างคนมาทำงาน ถ้าสั่งงาน ก็ว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เขาก็ครับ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  ตอนหลัง เราไปเช็คดูว่าทำหรือเปล่าปรากฏว่าไม่ค่อยได้ทำ หรือไม่ตรงกับ ที่เราบอก ทีแรก ก็นึกว่าอาจจะเป็นเพราะว่า เขาไม่เข้าใจเราเป็นเรื่องของภาษาการใช้ภาษา ที่ตอนหลังเนาะมันอาจจะมีส่วนอยู่บ้าง แต่มันเป็น นิสัย ของคน มากกว่า เวลา คนงาน ฟังคำสั่งไม่เข้าใจ ก็ไม่สามารถที่จะบอกได้ ไม่กล้ามันฝืนความรู้สึกฝืนความเคยชิน มากเกินไป นั้น จะพูดว่าครับครับครับไปอย่างนั้นเอง อาตมาจึงได้ความเข้าใจว่าเอ๊ะที่เราเคยดูในพจนานุกรมครับแปลว่า yes หรือว่าใช่ อันนั้นไม่เสมอไป ฉะนั้นหลังจากนั้นพอจับจุดนี้ได้ ตอนหลังแล้วก็สั่งงาน3อย่าง4อย่าง พอสั่งแล้วก็ให้เขาทบทวน ช่วยทวนหน่อยเหมือนเราก็จะให้เปิดโทรศัพท์ให้เขาทวนเปิดโทรศัพท์ที่ให้ไป จุดตรงไหนที่ไม่เข้าใจมันก็ชัดเจนขึ้นมาทันที เราก็จะได้ขยายความในข้อนั้น นั้น บางสิ่งบางอย่างที่ เป็นเรื่องง่ายสำหรับเรา อย่าเพิ่งเข้าใจว่าเป็นง่ายสำหรับผู้ฟัง เมื่อเราง่าย อย่าเชื่อว่าเรื่องนี้มันง่าย ต้องเตือนตัวเองมันง่ายสำหรับเรา ไม่งั้นก็รำคาญแม้เรื่องง่ายแค่นี้ ทำไมเขาไม่เข้าใจ เหมือนกับเรื่องนี้มันมีภาวะ ที่เป็น ของสาธารณะเลยว่าเป็นเรื่องง่ายซึ่งทุกคน ที่มีสมอง มันน่าจะเข้าใจได้ นั้นเป็นง่ายสำหรับเราง่ายสำหรับเราเพราะเราเคยทำในเรื่องนี้บ่อยๆพอเราชำนาญในเรื่องนี้ การสังเกตการฟัง บางทีเราพูดในเรื่องค่อนข้างจะสลับซับซ้อน หรือว่าฟังยาก คนหนึ่งอาจจะ ฟังไม่ค่อยเข้าใจอีกคนหนึ่งฟังเข้าใจดี ความแตกต่างไม่ได้อยู่ที่ความฉลาด เราอยู่ที่ IQ เสมอ ก็เป็นเพราะว่า ผู้ฟัง มีสัญญา เกี่ยวกับเรื่องนั้นมากน้อยแค่ไหน สมมติว่าคนหนึ่งฉลาดมากๆแต่ ไม่เคยเห็นรถยนต์ อีกคนหนึ่งไม่ค่อยฉลาดแต่ว่าขับรถยนต์ตั้งแต่วัยรุ่น ทีนี้มีภูมิปัญญา ความแตกต่าง ระหว่างรถเบนซ์กับรถ BM หรือว่า อุปกรณ์ ต่างๆในรถ รุ่นใหม่อะไรต่างๆอย่างนี้ คนนี้ฉลาดขนาดไหน ถ้าเขาไม่เคยนั่งรถยนต์ไม่เคยขับรถจะฟังยากเพราะ concept เป็น concept ใหม่ และเหมือนกับไม่มีโฟลเดอร์ไม่มีที่ใส่ ไม่มีที่จะเก็บข้อมูลเอาไว้ในความทรงจำส่วนอีกคนหนึ่งเพราะเขามีประสบการณ์มากรถว่ารถเบนซ์ก็เคยขับรถ BM ก็เคยขับรถพิคอัพก็เคยขับ ความทรงจำเกี่ยวกับรถยนต์ประสบการณ์มันมากพอมาพูดถึงจะเป็นเรื่องละเอียดมันจะเข้ากับคือไม่ต้องสมองไม่ต้องทำงานมาก เพราะมี concept เหมือนกับมีโฟลเดอร์อะไรเพื่อมีไฟล์ถ้าเทียบกับคอมพิวเตอร์ฮะมันมีไฟล์ไหมมันก็เข้าโฟลเดอร์นั้น แต่ถ้าคนที่ ดูจากภายนอกโอ้ทำไมคนนี้เขาเข้าใจเร็วทำไมเขาฉลาดคนนี้ก็ดูจะฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง แล้วไม่ใช่แค่นั้นหลังจากนั้นคนหนึ่งก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกัน เพราะว่าข้อมูลใหม่ ไม่มีที่เกาะไม่มีที่เก็บอยู่ในสมอง ในเรื่องทั่วไป เรื่องที่เราคุ้นเคยมาก พอฟังถึงแม้ว่า ฟังค่อนข้างจะยากเพราะประสบการณ์เรามากเพราะเราเคยคิดเคยสนใจเรื่องนี้มากมันก็ง่าย แต่อีกคนหนึ่งที่เขาไม่เคยอยู่ในวงการนี้ไม่เคยศึกษาในเรื่องนี้ ถึงจะฉลาดอาจจะไม่เข้าใจ อย่างหนึ่งก็ขอสังเกตด้วยว่า ถ้าเรื่องที่เราคล่องมาก <coughs> เราจะไม่ค่อยบรรจง ถ้าเทียบกับการเขียนตัวหนังสือ ตอนที่เราหัดฮะกอไก่ขอไข่ก็ตัวบรรจงสวยงาม พอเรา โตขึ้นมาแล้วเขียนเร็ว ตัวหนังสือไม่สวยเท่าตอนเด็กฮะ ตอนถึงขั้น สุดยอดก็คือ ลายมือของหมอซึ่งอ่านไม่ค่อยรู้อ่าน รู้เรื่องใช่ไหม เพราะฉะนั้น เวลาเราคล่องในสิ่งใดเนี่ย เราก็จะใช้ทางลัด มาก หรือถ้าเราเทียบกับเหตุผล สมมติว่าเรากำลังพิจารณาสิ่งไหนหรือจะอธิบายสิ่งไหนมันควรจะไป A B C D E F G H ไปถึง Z อย่างนี้ไปถึง Z ทีนี้เราพูดบ่อยๆฟังบ่อยๆบางทีแล้วขี้เกียจจะไป A B C ก็แล้วก็ มี A ถึง C เลย ซึ่งผู้ที่รู้จัก alphabet เนี่ยเข้าใจทันทีแต่คนที่ไม่รู้จักเขา alphabet ก็จะไม่เข้าใจ หรือว่าเราจะกระโดดจาก A ถึง H เพราะว่า B C D E F G พูดบ่อย พูดบ่อยมากอาจคงจะไม่ต้องพูดแล้วเอาข้ามไปถึง H แล้วก็ต่อจาก H ไปเลย แต่ผู้ฟังเนี่ย เขาไม่เข้าใจเรา